ทับมาได้จัดทำโครงการคลินิกตำบลทับมาหรือศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลทับมานะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ
มันช่างทำทุกอย่างอะ
ไปค่อยๆค่อยๆทำมาทีละขั้น
อันนี้สำหรับงานตรวจรักษานะคะ เราก็จะตรวจสตทับมามีบริการการแพทย์แผนไทยนะคะ โดยให้บริการผ่านแพทย์แผนไทย
ในส่วนของเทศบาลตำบลทับมาเนี่ยรับผิดชอบศูนย์บริการสาธารณสุขอยู่สองแห่งด้วยกันนะคะก็คือแห่งแรกเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลทับมานะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณเดียวกับสำนักงานเทศบาลตำบลทับมาค่ะก็เราตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแล้วนะคะแล้วก็เราก็มีการปรับปรุงศูนย์บริการนะคะโดยย้ายไปอยู่ที่ตึกห้าชั้นและขณะนี้นะคะเราก็มีการปรับปรุงใหม่โดยย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่บริเวณอาคารสำนักงานของเทศบาลตำบลทับมาของเรานะคะแล้วก็ปัจจุบันเราเปิดใช้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อีกศูนย์บริการหนึ่งนะคะก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับมาหรือรพหรือรพสตทับมาที่ท่านรู้จักนะคะเราได้รับโอนจากกระทรวงสาธารณสุขมาเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานี้เองนะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วกลุ่มผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับความสะดวกสบายลดความแออัดของการเข้ารับบริการจากโรงพยาบาลระยองซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดระยองที่มีการดูแลแบบครบวงจรนะคะจึงมีผู้ป่วยจำนวนมากไปรับบริการที่นั่นส่งผลให้เกิดความแออัดและก็ความล่าช้าในการให้บริการเพราะถึงแม้จะเจ็บป่วยเล็กน้อยก็ต้องไปคอยคิวเพื่อรอรับบริการต่างๆซึ่งใช้เวลานานมากนะคะเพราะฉะนั้นเทศบาลตำบลทับมาจึงมีนโยบายในการเปิดให้บริการศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งสองแห่งอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะโดยเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในวันเวลาราชการค่ะ